ชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ม้งจาก ห้าสิบสี่ หมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าสีสันสวยงามร่วมกิจกรรมหน่อเป๊ะจ่าวหรือว่าปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่จัดขึ้นบริเวณสวนอบจ.ด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานนะคะและมีตัวแทนชาวบ้านเยาวชนชาติพันธุ์ม้งจาก ห้าสิบสี่ หมู่บ้านที่อาศัยตามอำเภอต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมหลายพันคนค่ะสำหรับกิจกรรมในงานก็ประกอบด้วยขบวนวัฒนธรรมวิถีชีวิตการละเล่นต่างๆของคนหนุ่มสาวอาทิการโยนลูกช่วงตีลูกข่างแข่งขันยิงหน้าไม้เป่าแคนเป่าขลุ่ยเป่าใบไม้นะคะหรือว่าจะเป็นการขับร้องเพลงโบราณก็มีนอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งอีกด้วยประธานเครือข่ายชาติพันธุ์ม้งบอกว่าการจัดงานปีนี้นะคะจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีสร้างความสามัคคีในกลุ่มเครือข่ายและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดค่ะ
อ๋อจริงๆพวกเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ดูแลป่าดีที่สุดนะครับและก็เป็นตัวอย่างนะครับในหลายๆหมู่บ้านซึ่งเรามีโซนเรามีเครือข่ายที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องของป่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราถือว่าทำได้ดีที่สุดและเป็นต้นแบบด้วยครับ
อันนี้คือเราเราได้บอกให้
ได้ประสานอยู่เวลาเราจัดงานพวกนี้เราก็จะประสานแล้วก็ได้ได้ประชุมบ่อยๆแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าเฉพาะเรื่องของการจัดงานปีใหม่อย่างเดียวนะครับแต่เรื่องของการ เรื่องของการเสริมสร้างความสามัคคีเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมอันนี้คือสิ่งที่เราได้ประสานกันตลอดเวลาครับ
อยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะประเพณีปีใหม่ม้งหรือว่าหน่อเป๊ะจ่าวเป็นการจัดขึ้นที่จะตรงกับวันที่ หนึ่งค่ำเดือนสองตามจันทรคติค่ะซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ม้งถือว่าเป็นวันสำคัญในอดีตจัดกันเองตามหมู่บ้านนะคะต่อมาก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่ายโดยรวมสมาชิกเครือข่ายชาติพันธุ์ม้งในจังหวัดเชียงใหม่ ห้าสิบสี่ หมู่บ้านที่มีประชากรกว่า ห้าหมื่น คนจัดกิจกรรมร่วมกันสืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีชาติพันธุ์ม้งให้คงอยู่สืบไปแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางสังคมวิถีความเชื่อของชาวชาติพันธุ์ม้งที่สืบทอดกันมายาวนานแสดงถึงความรักความสามัคคีระหว่างชุมชนและเครือข่ายผ่านเครื่องแต่งกายอันวิจิตรงดงามอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งนำมาซึ่งความภูมิใจในเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามค่ะ